มีคนสอบถามมาว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะคะ เราทำประกันสมมุติว่าอันนี้อยู่ในมือครูดาเป็นประกันประเภทไหน2บวกอะ หน้าตารางกรมธรรม์ครูดาอันนี้2บวกเป็นตัวอย่างนะ เขาบอกว่าหากเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เขาเป็นฝ่ายถูก เขาเป็นฝ่ายถูก เขาจะสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลของประกันของเราได้ไหม ประกันของเราเนี่ยประกันรถที่เราทำเนี่ย2บวกเนี่ยแต่เราเป็นฝ่ายถูกนะ จริง ๆ เราเป็นฝ่ายถูกเราต้องเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลค่ามูลละเมิดต่างๆจากคู่กรณีถูกไหม แต่คำถามนี้คือเขาถามว่าเราซื้อประกันประเภท2บวกเอาไว้นะคะรถชนกันโครม เราเป็นฝ่ายถูก เราสามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล จากกรมธรรม์ประกันภัย รถยนต์ ของ2บวกที่เราซื้อไว้ได้ไหม ใครรู้บ้างคะไปดูนะไปดูนะในหน้าตารางกรมธรรม์ที่เราทำไว้น่ะนะคะ มีระบุไว้เกี่ยวกับ PA ความคุ้มครองอุบัติเหตุคนในรถไว้เท่าไหร่ไปดูนะคะหลายคนพิมพ์บอกได้ได้ได้หรือไม่ได้ เราเป็นฝ่ายถูกนะ เราเป็นฝ่ายถูกนะ คู่กรณีเป็นฝ่ายผิดขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะนะคะ คู่กรณีเป็นฝ่ายผิดคำตอบคือ ได้ค่ะ นะคะ ได้ค่ะ มาดูในตารางช่องที่ 3 กรมธรรม์ของเราระบุไว้ที่เท่าไหร่ค่ารักษาพยาบาลเห็นไหมคะเขาใส่ไว้เลยกี่คน รถเราถ้าเป็นรถกระบะก็อยู่ที่ประมาณ 3 คน ถ้าเป็นรถไม่เกิน 7 ที่นั่ง บางบริษัทให้แค่ 4 คน แต่ของครูดาเนี่ยถ้าไม่เกิน 7 ที่นั่งต่อให้รถคุณเป็นรถเล็กนะคะเขาก็จะให้เต็มที่ 7 คน ค่ารักษาพยาบาลต่อหัวเท่าไหร่ไปดูค่ะ และทีนี้ถ้ารถชนโครมต่อให้เรานะคะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตาม ความคุ้มครองมันชื่ออยู่แล้วช่องนี้คือ ความคุ้มครองอุบัติเหตุคนในรถ เห็นไหมคะ เวลาเราจะตีความอะไรเราต้องดูนะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ ความคุ้มครองอุบัติเหตุคนในรถ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น ไม่รู้ละเราจะถูกหรือเราจะผิด ช่องนี้จะคุ้มครองเราทันที สามารถใช้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล ใช้สิทธิ์ได้ตามนี้เลย โดยไม่ต้องรอว่าจะต้องแบบว่าผ่านพรบก่อน ถ้าเป็นตารางกรมธรรม์ช่องนี้ใช้สิทธิ์ได้ทันที สมมุติว่าคุณไม่มี 30 บาทก็ไม่มี หรือว่าสิทธิ์อะไรก็ไม่มีเลยนะคะ อยากจะมาใช้สิทธิ์ช่องนี้ใช้ได้ทันทีค่ะ ใช้ได้ทันที หรือหากเกิดกรณีตุยเย่ขึ้นมา มีคำถามถามเหมือนกันนะว่า ถ้าเกิดคนในรถตุยขึ้นมาล่ะครูดา ชนกันโครมเราเป็นฝ่ายถูกนี่แหละ เราตุย นะคะ คนในรถตุยสมมติคนที่นั่งไปกับเรา ตุย เราเป็นฝ่ายถูกนะ แน่นอนหลายคนทราบกันว่าเมื่อเราเป็นฝ่ายถูก เราจะต้องเรียกร้องญาติจะต้องเรียกร้องกับฝั่งคู่กรณีถูกไหมเราเป็นฝ่ายถูก แล้วคนในรถเราอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้คนในรถเราตุย แน่นอนถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราต้องเรียกญาติของเราต้องเรียกจากฝั่งคู่กรณีนะคะ ฝั่งคู่กรณีมีอะไรมีพรบก็ได้จากพรบ500,000มีประกันภาคสมัครใจของเขาระบุไว้ที่เท่าไหร่500,000หรือ1 ล้านนะคะ ระบุไว้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น และก็อย่าลืมนะคะ ช่องนี้ของเราประกันที่เราทำไว้รถของเราเองนี่แหละ นะคะ ในกรณีตุยไปดูสิสูญเสียชีวิตเนี่ย 1.1 เลย ใส่ไว้ที่เท่าไหร่เราได้ด้วยนะ มันคือความคุ้มครองอุบัติเหตุคนในรถ กรณีตุยได้เท่าไหร่เราได้จากส่วนนี้ด้วยนะ อีกส่วนหนึ่งนะ อย่าลืมนะ คำว่าอุบัติเหตุคนในรถคือมันคุ้มครองเลย ช่องนี้มันคุ้มครองเลยค่ะ ต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกแต่เราเกิดอุบัติเหตุจากการใช้รถคันนี้ ในระหว่างขึ้นหรือลงจากรถ นี่เป็นกฎหมายเลย ระหว่างขึ้นหรือลงจากรถหรือนั่งอยู่ในรถ แล้วเกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บบาดเจ็บมีค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ใช้ได้ทันทีใช้ช่องที่3ได้ทันทีตุยขึ้นมานะคะ เราเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด ช่องนี้ก็ต้องจ่าย เคลียร์ไหม?